เสื้อเชิ้ตซักเสร็จแล้ว วันนั้นรบกวนคุณแล้วค่ะ
อ๋อขอบคุณ เอ่อ เรื่องเมื่อคืนนั้น ขอโทษด้วยนะ ไม่ได้ทำให้ตกใจใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนกันน่ะ ถ้าคุณไม่มีความสุขฉันก็ปลอบใจคุณได้
ขอบคุณที่ปลอบใจนะ มา จับชีพจรหน่อย
โอเค
ช่วงนี้อาการเป็นไงบ้าง
อืม ดีหมดเลยค่ะ
โอเค
หมอเหอคะ ไวทองจะรักษายังไงคะ
ทำไมทะเลาะกับแม่เหรอ
ก็ไม่ถือว่าทะเลาะหรอก ก็แค่เรามีความเห็นไม่ตรงกันนิดหน่อยนะ
ไม่ตรง
อืม
เรื่องเรียนเหรอ
อืม คุณก็รู้ พออายุเท่าพวกเรา คนในครอบครัวก็ชอบบ่นกระปอดกระแปด โดยเฉพาะแม่ฉัน เขาบ่นมากเกินไปแล้ว เขาอยู่บ้านเอาแต่ว่าฉันบอกว่า โอ๊ย แกอายุยี่สิบเจ็ดแล้ว แกไม่รีบเหรอ ฉันจะรีบทำไมฉันมีอะไรต้องรีบกัน อีกอย่างที่บ้านไม่ใช่แค่เขา พ่อฉันก็บ่นไปกับเขาด้วย สองคนอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับทอล์กโชว์เลยค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเรียนต่อ งั้นคือเรื่อง แต่งงานเหรอ
หมอเหอ หมอเหอ
ฮะ
ขอโทษนะ ฉันพูดมากไปหรือเปล่าคะ
อ๋อ
ดูสิ ฉันติดเชื้อจากพวกเขาไปแล้วแน่เลย
เปล่าครับผมจับชีพจร มามาเปลี่ยนมือ
ได้ คุณว่ามีการฝังเข็มแบบไหนไหมที่จิ้มฉันทีเดียว แล้วปิดหูไม่ให้ได้ยินที่พวกเขาพูดน่ะ
ไม่มี ผมไม่ใช่หมอเทวดา อืมเรียบร้อย
งั้นพวกเรา ไปรมยาเหรอ
รมยาใช่ไหม
อืม
ได้งั้นผมเตรียมของให้นะ
อืม นี่ใบรายการค่ะ
ฝากต้มยาอีกสี่ชั่วโมงมารับค่ะ
รบกวนด้วยนะคะ ไปละ
อืม
ฉันตรวจเสร็จแล้ว
เช้า เดี๋ยวก็คงถึงคิวเรา
ได้เลย
คุณหมอนัดไว้
ฉันรอนะ
มา กินขนมหน่อยนะ
อืมอืมอืม
มา
อืมเมื่อกี้ฉันเห็น shenxifan แล้ว เธอกับแฟนคนนั้นของเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ
น่าจะคุยเรื่องแต่งงานใกล้จะแต่งงานแล้วมั้ง
อืม <laughs> เร็วงั้นเลยเหรอ เอ้ย แกกับเธอก็ช่างมันเถอะ
เดิมทีก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
ผมเป็นหมอของเธอ
อืม เออน้ำเสียงแกไม่ได้ใจเย็นอย่างที่แกพูดนะ
ไม่งั้นล่ะจะทำอะไรได้ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจ ดูเหมือนว่าแฟนของเธอก็ไม่ค่อยดีกับเธอเท่าไหร่ และทำไมต้องแต่งงานด้วยล่ะ
เอ้ยเรื่องความรักน่ะฝืนใจไม่ได้ ต่อให้เป็นคนฉลาดเก่งแค่ไหน ก็อาจจะเลอะเลือนในเรื่องของความรักก็ได้
อ้ายก็จริง มีอยู่ช่วงหนึ่ง เธอไม่ได้พูดถึงเรื่องแฟนกับผม ผมก็เกือบจะลืมไปแล้ว กระทั่ง เกิดความเข้าใจผิดบางอย่างด้วย
<laughs>
ผมอายุขนาดนี้แล้ว ยังคิดไปเองอยู่อีก ควรพอได้แล้วจริงๆ
แกก็รักลึกซึ้งดีน่าสงสารจริงๆ
แต่เท่านี่ ผมเป็นหลานตาตาเห็นใจผมหน่อยสิ
<laughs> ฉันเห็นใจสิ พูดจริงจังนะ เมื่อก่อนนะแกทุ่มเทแรงใจกับเรื่องงานและเรียนฉันน่ะก็ไม่ได้บังคับให้แกไปดูตัว ในเมื่อตอนนี้แกมีความคิดนี้ซะแล้ว งั้นพวกเราจะลองไปดูตัวกันก่อนก็ได้นะ ตอนนี้หมอหญิงที่ยอดเยี่ยมของโรงพยาบาลใหญ่ๆหรือพยาบาลสาวสวยก็มีเยอะแยะ
เอาอีกแล้ว
นี่แกไม่อยากหาคนร่วมอาชีพงั้นผู้หญิงเก่งๆในงานสาขาอื่นๆก็มีเยอะนะ นี่ สารจักรพรรดิเหลืองในบทสร้างกูเทียนเจินบอกไว้ว่า ผู้ชายอายุยี่สิบสี่อาการชี่ของไตสมดุล กล้ามเนื้อกระดูกแข็งแกร่งฟันฟันแท้ๆขึ้นครบถ้วน
อืม
อายุสามสิบสองเอ็นกระดูกแข็งแรงกล้ามเนื้อเปี่ยมกำลังก็คืออายุของแกในตอนนี้เลยจากนั้น
จากนั้นผมรู้แล้ว
หืม
อาการชี่ไตพร่องเส้นเอ็นติดขัด
แกว่าฉันเหรอ เอ้ย ไม่ว่าจะยังไงนี่เป็นกฎธรรมชาติของการพัฒนาร่างกายของมนุษย์แกจะกลับตาลปัตรไม่ได้นะ จะพลาดอายุที่ดีที่สุดไปไม่ได้นะ
ครับ ผมรู้แล้ว เรื่องนี้ตาไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวผมจัดการเอง นะ
อืม เอ้ย ทุกครั้งที่ฉันพูดถึงจุดสำคัญแกก็ทำส่งส่ง
ดื่มชาไม่ต้องคิดเรื่องผมแล้ว จริงจังจังเลย
เมื่อวานถูกบังคับให้ไปดูตัวไม่ใช่เหรอ ก็เลยยังเขียนใบสมัครทุนไม่เสร็จเลย เดี๋ยวฟางเขอซินด่าอีก
เมื่อวานนัดบอร์ดเป็นไงบ้าง
ทำไมอ่ะ
ขอความรู้จากนายไง
ฮะ ทำให้พี่ใหญ่ผิดหวังแล้ว ไม่มีความรู้ ผมกับผู้หญิงคนนั้นน่ะถูกบังคับให้ไปดูตัว พวกเราก็เลยพูดกันให้ชัดเจนแล้วก็คุยเล่นกันน่ะ ช่วงนี้เธอก็ไปหาหมอแผนจีนเหมือนกัน เราก็เลยคุยเรื่องแพทย์แผนจีนนิดหน่อยอะนะ แล้วก็ต่างคนต่างกลับ
แค่นี้เหรอ
น่าเบื่อจริง แต่ผู้หญิงคนนั้นน่าสนใจมาก เหมือนว่าป่วยนานจนกลายเป็นหมอแล้ว เธอบอกไม่ชอบที่ยาขมไป เธอก็เลยตั้งใจหายาต่างๆในเน็ต เธอให้หมอของเธอเปลี่ยนยาให้ พี่ว่าเธอตลกไหมล่ะ ผมถามยาไปสองสามชนิด คิดไม่ถึงว่าเธอจะบอกเรื่องคุณสมบัติและประสิทธิภาพถูกหมดเลยอะ
หมอเหอคะ พวกเราสามารถตัดหวงเหลียนออกได้ไหม
ไม่ได้
ก็ได้ งั้นเจียวจือจือเอาออกด้วยได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ย อัจฉริยะ รักแพทย์แผนจีนแบบนี้ ไม่จับมาเรียนแพทย์แผนจีนก็เสียดายแย่
นี่ ผู้หญิงคนนั้น เขาทำงานอะไรเหรอ
เหมือนเป็นผู้จัดการโรงแรมนะ
โรงแรมไหน
รีสอร์ทที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองอะข้างๆฐานเพาะสมุนไพรเรา ชื่ออะไรนะ
โรงแรมกู่นานหัวถิง
อ๋อ กูหนานหัวถิง ผมไม่คุยแล้วต้องรีบเขียน เขียนไม่ทันแล้วเนี่ย
คุณก็รู้ว่าพออายุเท่าพวกเราคนในครอบครัวก็บ่นกระปอดกระแปด โดยเฉพาะแม่ฉันเขาบ่นมากเกินไปแล้ว พูดที่บ้านทุกวันว่า โอ๊ยแกอายุยี่สิบเจ็ดแล้วไม่รีบเหรอ ฉันจะรีบทำไม ฉันมีอะไรต้องรีบ อีกอย่างที่บ้านไม่ใช่แค่เขาพ่อฉันก็บ่นไปกับเขาด้วย สองคนอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับทอล์กโชว์เลยค่ะ
ที่แท้ไม่ได้แต่งงานแต่เลิกกันแล้ว
จู่ๆพี่หัวเราะอะไร น่ากลัวมาก
อ๋อ ไม่มีอะไร เลิกงานแล้วฉันสอนนายเขียนแล้วกันตอนนี้นายไม่ต้องเขียนแล้ว
ฮะ
ฉันเป็นคนดีไหม
ทำไมน่ากลัวขนาดนี้ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหม
ฮะหมอเหอ
เพิ่งเลิกงานเหรอ
เออเรารับคณะท่องเที่ยวมาก็เลยทำโอที
อ๋อ
ทำไมคุณดูมีความสุขขนาดนี้ล่ะ มีเรื่องดีๆเหรอ
เอ่อ ถือว่ามี
ฉันไม่มีอะไรแสดงความยินดีกับคุณ มอบดอกไม้นี่ให้แล้วกัน คุณจะได้มีเรื่องดีสองเรื่อง
<laughs> ออกมาเล่นสเก็ตบอร์ดยังได้ดอกไม้เหรอ
อืม
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นคุณเล่นเถอะ ฉันกลับบ้านแล้วนะ
ได้ นี่เดี๋ยวก่อน เอ่อ อาทิตย์หน้าผมว่าง ไม่งั้นวันไหนคุณเลิกงานเร็วมารมยาสิ
ฉันยังต้องรมยาอีกเหรอ
อืม ผมเป็นหมอที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ต้อง รักษาให้หาย
ได้ งั้นถึงตอนนั้นฉันจะไปหา
อืม
ไปจริงนะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม
ทำไมเขามีความสุขขนาดนี้